ใช้ เอ ไอ ช่วยเปลี่ยนรูปถ่ายกลายเป็นสติกเกอร์ภายในไม่กี่วินาที ทำยังไงไปดูกัน เนื่องจากเป็นแฟนคลับร้านมินินะครับ สมมุติผมทำงานอยู่ในร้านมินินะครับ และอยากจะเปลี่ยนเจ้า สาม อย่างเนี้ย สามถึงสี่ อย่างเนี้ยไปเป็น character น่ารักน่ารัก สุดท้ายมันออกมาเป็นแบบนี้เลย อันแรกครับ มัทฉะอ่าเป็นมัทฉะแบบนี้เนาะ อันที่สองครับ เป็นแก้วกาแฟสีแดง เห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่าเป็นมินิอารีด้วยเนาะ อันที่สามครับ มันออกมาเป็นพุดดิ้งสตรอเบอรี่แบบนี้เนาะ อาจจะไม่เหมือนมากๆ ยังคงความน่ารักอยู่นะครับ เนี่ยครับ ทั้งหมดนี้ผมทำไม่ถึง สอง นาทีนะครับ เดี๋ยวทำยังไงไปดูกัน เครื่องมือที่ใช้ก็คือใช้ Bing นั่นแหละ แต่เป็น Bing ที่ plug in dalle สาม เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่ง openai ยังไม่ปล่อยให้ตัวเองใช้เลย แต่ Microsoft หยิบมาใช้ของตัวเองก่อนแล้วนะครับ วิธีการก็คือเราโยนรูปนี้เข้าไปครับ แล้วบอกว่าช่วยอธิบายรูปนี้ให้หน่อย มันก็อธิบายมาว่า เนี่ยมันเป็น something นะ อยู่ใน place called mini ari นะ อ่ะ มันก็หยิบอ่านคำนี้มาได้เนอะว่าเป็น mini แล้วก็อารีนะครับ มันก็บอกว่า first drink คือ green tea latte อ่ะ second drink คือ red coffee third drink คือ strawberry smoothie อ่า มันอาจจะมองเป็น smoothie จริงๆ ผมก็จะแก้ prompt นิดนึงนะครับ มันเป็นพุดดิ้งเนาะ แต่ไม่เป็นไร ลองก๊อปไปเลย สิ่งที่ผมทำนะครับ ผมก็พิมพ์ไปเลยครับ create image as cartoon sticker ง่ายๆ แบบนี้เลย แล้วก็ก๊อปไอ้เมื่อกี้ที่เขา describe ทั้งหมดลงมาปุ๊บ ตอนแรกนึกว่ามันจะสร้างไม่ได้ สรุปมันฉลาดมากครับ มันสร้างมาให้ สาม รูปเลย รูปแรกเนี่ยเนาะ เรากดไปปุ๊บ เราสามารถกดดาวน์โหลดได้เนาะ ไซส์ที่มันทำได้คือ หนึ่งศูนย์สองสี่ ถึง หนึ่งศูนย์สองสี่ นะครับ ก็ใหญ่โตพอสมควรที่ไปใช้งานต่อได้เลย รูปที่ สอง รูปที่ สาม อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ แป๊บเดียวเนี่ยเราก็ได้สติกเกอร์ออกมาแล้ว ใครรู้สึกว่าบาง element บางองค์ประกอบบาง prompt มันไม่ตรงใจเราจริงๆ เราก็ยังสามารถแก้ได้เนาะ แต่ก็ให้มันตั้งต้น prompt ให้เรานะครับ ไม่ได้ฟรีเนาะ สามารถกดเข้าไปใช้ได้เลยนะครับ search ว่า Microsoft Bing Image Creator นะครับ จะเข้ามาหน้านี้เนาะ ทุกคนก็จะได้ coin ระดับหนึ่ง แล้วเขาก็จะมี coin ให้จำกัด แล้วเขาน่าจะเติมให้เรื่อยๆนะ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะครับ สังเกตนะครับว่าการใช้ prompt ในการสร้างภาพนะครับ เหมือนที่ ChatGPT ขายไว้เลยคือ DALL-E มันเข้าใจภาษาแบบ ChatGPT เข้าใจอ่ะ คือเนี่ยเราไม่ต้องมาพิมพ์คำว่า green tea latte comma hot beverage comma milk sugar comma อะไรประมาณนี้ คือเราพิมพ์ไปเหมือนที่เราคุยกับ ChatGPT แล้วมันเข้าใจบริบทนี้แล้วเอาทุก element เข้าไปสร้างมาเป็นสติกเกอร์ได้ เนี่ยครับวิธีการสร้างภาพใหม่ๆที่ Microsoft แล้วก็ openai หยิบมาให้เราใช้ในการสร้างรูปได้ง่ายมากขึ้นกว่าเดิมเลย ใครมี use case ที่ต้องสร้างสติกเกอร์ให้กับแบรนด์ไปลองใช้เจ้าตัวนี้กันได้นะครับ